นิยายเสียงเรื่องความรักของเกรซ อี พี ที่สอง ยายของประกุดแต่ง ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องประกุดนะครับด้วยนะคะ เช้าวันนี้เกรซยังมาทำงานแต่เช้าเช่นเดิม พอมาถึงที่ทำงาน เขาก็ไปที่โต๊ะทำงานของเขา เกรซถึงกับแปลกใจ ใครซื้อน้ำเต้าหู้ แล้วก็ขนมปังมาให้เขานะ ไม่ได้ฝากใครซื้อสักหน่อย หรือว่ามีคนมาวางผิด เกรซมองซ้ายมองขวา เลยถามเพื่อนร่วมงานที่อยู่ข้างๆ ฟ้าฟ้า มีใครเอาของมาวางผิดที่หรือเปล่า เราไม่ได้ฝากใครซื้อนะ ฟ้าเลยบอกว่า อ๋อ ตอนเช้าอ่ะ พี่แชมป์เอาของมาวางไว้ที่โต๊ะของเกรซน่ะ เกรซลองไปถามพี่แชมป์ดูสิ เกรซก็เลยหิ้วของทั้งหมดไปที่ห้องของแชมป์ ขอโทษนะครับ ดี พี่วางผิดที่หรือเปล่า ผมไม่ได้ฝากซื้อนะ แชมป์ที่นั่งอยู่ในห้อง พูดกับเกรซว่า ไม่นะ พี่ไม่ได้ซื้อผิด แล้วก็ไม่ได้วางผิดที่ด้วย คือเนี่ย พี่ซื้อมาฝากเรา เห็นเราอะไม่ค่อยทานอาหารเช้า พี่ก็เลยซื้อขนมปังแล้วก็น้ำเต้าหู้มาให้ เกรซยืนงงสักพัก ไม่เป็นไรหรอกครับพี่ ผมเกรงใจ เดี๋ยวครั้งหน้า ผมจะซื้อมาไว้เองดีกว่า พี่ไม่ต้องซื้อมาให้ผมนะ แชมป์เลยบอกจะเกรงใจไปทำไมกัน นี่เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะ ทำงานด้วยกัน อีกอย่างนายก็อยู่ทีมเดียวกับพี่ เอาเถอะนา น้ำใจเล็กๆน้อยๆแค่นี้ไม่ต้องเกรงใจหรอก อ้าว แล้วนี่ได้ทานอะไรมาหรือยัง ถ้ายังไม่ได้ทานอะไร เดี๋ยวนั่งทานที่ห้องของพี่ก่อนก็ได้นะ ไม่ต้องเกรงใจหรอก เกรซเลยบอก ไม่เป็นไรครับพี่ ขอบคุณมากครับ งั้นเดี๋ยวผม ผมออกไปที่โต๊ะของผมก่อนนะ เกรซหิ้วถุงของกินเดินกลับไปที่โต๊ะ เขามานั่งที่โต๊ะแล้วก็เริ่มคิด ทำไมพี่แชมป์ถึงใจดีอย่างนี้นะ หน้าตาก็ดี แถมใจดีด้วย อืม ก็ดีเหมือนกัน ตอนนี้ก็หิวอยู่ แล้วเกรซก็ดื่มน้ำเต้าหู้ พร้อมกับขนมปังไป วันนี้เขาต้องออกไปพบลูกค้ากับแชมป์สองคน เพราะว่าเพื่อนร่วมทีมติดลูกค้า แชมป์เลยบอก เราออกนอกสถานที่บ่อยไหม ไปพบลูกค้าบ่อยหรือเปล่า เกรซบอก ก็บ่อยครับ บางทีเราก็ต้องนำเสนอขายรถที่บ้านลูกค้าด้วย เพราะบางทีลูกค้าก็ไม่ได้สะดวกมา อีกอย่างเราก็ต้องแข่งกับเจ้าอื่นด้วย ถ้าเราบริการไม่ดี เดี๋ยวลูกค้าหนีไปเจ้าอื่นหมด แชมป์เลยบอกกับเกรซว่า บริการหลังการขายดีน่ะ มันก็ดี แต่ว่าเราต้องทำมีขอบเขตนะ ต้องทำในเวลางานเท่านั้น อีกอย่างถ้าหลังเลิกงานก็เป็นเวลาส่วนตัวของเรา บางทีถ้าลูกค้าอยากจะนัดไปไหนเนี่ย พี่น่ะไม่สนับสนุนนะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นอันตรายต่อเราด้วยก็ได้ เกรซเลยบอก ขอบคุณครับพี่ ถ้าเลิกงานแล้ว ส่วนมาก ผมไม่ออกไปไหนอยู่แล้ว เวลาว่างๆ ผมก็จะอยู่กับเพื่อนๆผมมากกว่า แชมป์บอกว่าก็ดีแล้ว เซฟตัวเองนะดี อ่ะ ถึงบ้านลูกค้าแล้ว เดี๋ยวเราไปคุยรายละเอียดกับลูกค้ากัน ทั้งสองคนไปนำเสนอขายรถ หลังจากที่ตกลงอะไรเรียบร้อยแล้ว แชมป์ก็พาเกรซไปทานข้าว เกรซเลยบอก เที่ยงนี้เดี๋ยวผมขอเลี้ยงเองนะครับ ครั้งก่อนอ่ะ พี่เลี้ยงพวกผมแล้ว แชมป์เลยบอก เอาน่า แค่ข้าวมื้อเดียวเองไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย เรานี่ขี้เกรงใจจริงๆ อีกอย่างเราเป็นพนักงานใหม่ อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดไปเถอะ พี่น่ะ เก๋าแล้ว เกรซเลยยิ้ม ก็ได้ครับ งั้นผมไม่ขัดศรัทธาพี่แล้วกัน พี่อยากเลี้ยง งั้นผมเลือกเมนูเลยนะ แชมป์ตอบกลับไปว่า ได้สิ นายอยากทานอะไรก็สั่งเลย เต็มที่เลยนะ เกรซเลยบอกว่า งั้นผมไม่เกรงใจแล้วนะ หลังจากที่ทั้งคู่ทานข้าวเสร็จ ก็กลับไปทำงานตามปกติ หลังจากวันนั้น แชมป์และเกรซเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้น ทั้งคู่ทำงานร่วมกัน บางครั้งก็ไปพบลูกค้าด้วยกัน บางทีวันหยุด แชมป์ก็ขอให้เกรซพาไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ พาไปเป็นเพื่อนช้อปปิ้งซื้อของเข้าห้องบ้าง จนเพื่อนๆที่ทำงาน เริ่มมีการแซวเกรซว่า นี่เกรซ เดี๋ยวนี้ชวนไปไหนไม่ค่อยไป เวลาว่าง ก็ชอบอยู่กับพี่แชมป์ นี่สองคนนี้มี something อะไรกันหรือเปล่า คณิงถามขึ้น เกรซเลยตอบว่า นี่จะแซวทำไมกัน ก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี อีกอย่างตอนนี้ขยับจากเพื่อนร่วมงาน เป็นคนสนิท ก็เหมือนเพื่อนสนิท เหมือนพวกเธอสองคนไง เราก็จากเพื่อนร่วมงานกลายเป็นเพื่อนสนิทกัน คุยถูกคอกัน ไปไหนไปเที่ยวด้วยกัน พวกเธอสองคนไม่ต้องมาแซวเราเลย ไม่มีอะไรในกอไผ่ทั้งนั้นแหละ เกรซพูดขึ้น ขมิ้นเลยบอก ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่ ก็แค่แซวว่าไปไหนมาไหนด้วยกันเฉยๆ ไม่เห็นจะต้องเรื่องยาวขนาดนี้ นี่พูดกลบเกลื่อนอะไรหรือเปล่า เกรซบอกไม่ได้กลบเกลื่อนอะไรทั้งนั้นแหละ เออ ใกล้ถึงเวลาเลิกงานแล้ว เดี๋ยวเราไปก่อนนะ เรานัดกับกลุ่มเพื่อนๆไว้ คันนิ้งเลยบอก นัดที่ไหนกันน่ะ นัดครบหกหนุ่มเลยไหม ไปด้วยคนสิ ไม่ได้หรอก เนี่ย เป็นนัดของเพื่อนสนิทสนิทสนิท พวกเธอสองคนอะไปด้วยไม่ได้หรอก เราไปก่อนนะ บ๊ายบาย ตอนที่เกรซกำลังจะขึ้นรถ ก็เจอเข้ากับแชมป์ แชมป์เลยถามว่า อ้าวจะกลับแล้วเหรอ เย็นนี้มีนัดที่ไหนหรือเปล่า เกรซเลยตอบ อ๋อ ผมนัดกับเพื่อนๆไว้นะครับ พี่แชมป์มีอะไรหรือเปล่า แชมป์เลยบอกว่า ก็ไม่มีอะไร เลิกงานแล้วไม่รู้จะไปไหน ว่าจะชวนไปดูหนังสักหน่อย แต่ถ้านายมีนัดแล้ว ก็ไม่เป็นไรหรอก เกรซเลยบอก งั้นเอาไว้คราวหน้านะ พอดีวันนี้พวกผมน่ะนัดรวมตัวกัน ใกล้สายแล้ว ยังไงผมขอไปก่อนละกันนะ บ๊ายบายครับพี่ แล้วเกรซก็ขับรถไป แชมป์ก็ได้แต่ยืนมองตาละห้อย วันนี้ต้องอยู่คนเดียวอีกแล้วสินะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไงก็ได้เจอกันอยู่ดี ตัดมาที่เกรซ เขานัดเพื่อนๆมาที่ร้านอาหาร เพื่อนของเขาก็มีซัน แบ็ค วาย โชค และเปา ทั้งหกคนตั้งแต่เรียนจบ ก็ยังติดต่อกันตลอด แถมทั้งก็ยังมีนัดเจอกันบ่อย ซันถามเกรซเป็นยังไงบ้างล่ะที่ทำงานใหม่ เกรซเลยบอก ก็ดี ช่วงนี้ ยอดขายก็ดีอยู่นะ เราว่าเดือนนี้อ่ะเราอ่ะต้องทะลุเป้าแน่เลย แบล็กเลยบอกว่า แหมนายนี่ เป็นคลื่นลูกใหม่ไฟแรงจังเลยนะ เพิ่งทำงาน ก็ตั้งหน้าตั้งตาทำแต่ยอดอยู่นั่นแหละ เกรซเลยบอกว่า จะเหมือนนายได้ยังไงล่ะ แหม อยู่เฉยๆก็มีคนเลี้ยงสบายจะตาย ดีก็ไม่ต้องหาทำงาน มีแต่จะเรียนต่อ แบล็กเลยบอก ก็แบบนี้แหละนะ วาสนาใครวาสนามัน เกรซหันไปถามวายว่า อ้าว แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างละวาย วายเลยบอก เราก็เรื่อยๆน่ะ ก็หาสมัครทำงานไป แต่ก็ยังไม่เจอที่ที่ถูกใจ เกรซเลยบอก แหม มีที่เรียกนายไปสัมภาษณ์ตั้งเยอะแยะ นายอ่ะก็เลือกเอาสักที่สิ เก่งๆอย่างนายน่ะ ทำที่ไหนก็รุ่ง วายส่ายหน้าแล้วบอก ไม่ล่ะ เราอยากเลือกที่ที่ถูกใจเรามากกว่า คอยดูไปเรื่อยๆละกัน ส่วนโชคนั้นไม่ต้องถามถึง เพราะว่าที่บ้านของเขามีธุรกิจส่วนตัวเป็นสวนผลไม้ ก็เลยไม่ต้องลำบากหางานทำแบบเพื่อนๆ นี่โชค ครั้งก่อนน่ะ ที่เอาทุเรียนมาฝากน่ะ บอกแม่นายนะ ไม่ต้องมาเยอะขนาดนั้นก็ได้ เราเกรงใจ ช่วงนี้น่ะ ทุเรียนยิ่งแพงอยู่ โชคเลยบอกว่า เกรงใจทำไม เราน่ะก็เอามาฝากเพื่อนทุกคน นี่ นายน่ะ ไม่ต้องเกรงใจแม่เราหรอก ในบรรดาเพื่อนๆน่ะ แม่เราน่ะ เอ็นดูนายที่สุดแล้วเกรซ เปาเลยบอก นั่นน่ะสิ แม่ของไอ้โชคอ่ะ เอ็นดูนายที่สุดแล้ว ทุเรียนน่ะ ก็เลือกแต่ลูกสวยๆใหญ่ๆมาให้ โชคเลยบอกกับเปาว่า นี่ นายน่ะหุบปากไปเลยนะ นายน่ะกินจนหน้าจะกลม สมชื่อซาลาเปาอยู่แล้ว เปาเลยบอก นี่เรากำลังลดความอ้วนอยู่นะ ไม่ต้องมาแซวเราเลย เกรซเลยบอกว่า นี่ขนาดนายลดความอ้วนแล้วนะเปา ดูสิ ของที่นายสั่งมาน่ะ เต็มหน้านายเลย เปาเลยบอก แค่นี้น่ะ จิบจิบเอง เราลดปริมาณลงไปหลายจานเลยนะ เมื่อก่อนน่ะ เรากินเยอะกว่านี้อีก พวกนายก็รู้ เพื่อนๆพากันหัวเราะ กลุ่มของเกรซเป็นกลุ่มที่สนิทสนมกันมาก ถึงแม้ว่าจะเพิ่งเริ่มคบกันตอนเข้าปีหนึ่งที่เรียนมหาลัยก็เถอะ แต่ว่าทั้งหกคนคอยช่วยเหลือ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันมาตลอด เออนี่ แล้วตอนนี้นายเป็นยังไงบ้างล่ะ อยู่ที่ทำงานมีคนมาจีบบ้างไหม แบล็กถามเกรซขึ้น เกรซเลยบอกจะมีคนมาจีบได้ยังไง อ้าว แล้วลูกค้าล่ะ ไม่มีคนมาจีบบ้างหรอ ซันถามขึ้น ไม่มีหรอก เราน่ะ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเก็บเงินมากกว่า นายก็รู้ว่าน้องชายเราอะกำลังเรียนอยู่ แหม นายน่ะ พบเจอคนตั้งมากมาย ก็ต้องมีสักคนแหละที่เข้าตานาย วายพูดขึ้น ไม่ใช่ว่าแอบมีแฟนแล้วปิดบังเพื่อนนะ เปาพูดขึ้น อีกอย่างนายน่ะ ไม่เคยมีแฟนด้วย จะคบใครอ่ะ ก็ต้องดูดีๆล่ะ อย่าให้เขามาหลอกล่ะ เข้าใจไหม เปาเตือนเพื่อน แหมเรารู้แล้วนะ ถึงแม้เราจะไม่เคยมีความรักหรือไม่เคยมีแฟน แต่ว่าก็มีตัวอย่างความรักตั้งมากมายให้เราได้เรียนรู้ พวกนายไม่ต้องเป็นห่วงเราหรอก ถ้าเรามีแฟนจริงๆอ่ะ เราอ่ะต้องปรึกษาพวกนายก่อนอยู่แล้ว ว่าคนนี้น่ะผ่านหรือเปล่า หลังจากที่เพื่อนๆทานข้าวกันเสร็จ ทั้งหมดก็พากันไปดูหนัง ก่อนที่จะแยกย้ายกลับ ทั้งหมดบอกว่า นี่ ถ้าวันหยุดคราวหน้า เราไปเที่ยวต่างจังหวัดกันดีกว่านะ เกรซเลยบอกช่วงนี้คงไปไหนไม่ได้หรอก พอดีเราต้องเร่งทำยอด เราน่ะ อยากจะได้ยอดขายเยอะๆ เพราะมันมีโบนัสเพิ่มขึ้นมาให้ด้วย ช่วงนี้เรารีบใช้เงิน แบ็คเลยบอก รีบใช้เงินเยอะไหมล่ะ ถ้ายังไง เอาเงินกับเราไปก่อนไหม เกรซส่ายหน้า ไม่ละแบ็ค ขอบใจมากเลยนะ นี่พวกนาย ไว้นัดเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย แล้วเกรซก็ลาเพื่อนๆ และขึ้นรถกลับบ้านไป